โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันกับแปลอัปเดตนะครับ แพท หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง เนาะก็ Civilization เจ็ด มี patch ใหญ่นะครับ Feature Spotlight หลักๆ เลยก็คือมีฟังก์ชัน Quick Move Quick Move เนี่ยทำให้ unit ของเราเนี่ยเคลื่อนที่เร็วขึ้นนะครับ แบบมันไม่ได้เร็วขึ้นจริงๆนะ แต่ว่ามันคือตัดแอนิเมชันในการเคลื่อนที่ออกไปเนาะทำให้เราสามารถแบบเออสำหรับคนที่แบบเล่นบ่อยๆ แล้วก็ไม่ได้อยากดูแอนิเมชันทุกครั้งก็สามารถมาติ๊กถูก Quick Move ได้นะครับ ติ๊กตรงที่ผมโชว์ให้ดูเลยนะ insert ให้ดูนะครับอ่าทีนี้ก็มีเอ่อฟังก์ชันในการ map generation เนี่ยมันจะมีฟังก์ชัน คือหลักๆแล้วเนี่ยเอ่อ standard นะครับอืมเพิ่มการ gen map แบบฟังก์ชันในการเกิดอ่ะก็คือเป็น standard อันนี้มันจะคล้ายๆกับในภาค หก นะครับ แล้วก็ที่ทวีปเนี่ยมันจะแบบมีความหลากหลาย แล้วก็คาดเดาได้ยากขึ้นนะ แล้วก็ฟังก์ชันที่เราเล่นกันแบบเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็น balance นะ ก็คือแบบเป็นเหมือนของ Civilization เจ็ด นะครับ ที่เราเล่นเล่นกันมาเนาะก็คือคือถ้าใครชอบการ gen map แบบภาค หก หรือภาคห้าเงี้ยก็เลือก Standard แต่ถ้าใครชอบแบบภาค เจ็ด ที่เราเล่นกันมาประมาณเดือน สอง เดือนเนี่ยให้เลือกแบบ balance นั่นเองนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับเราสามารถเปลี่ยนชื่อเมือง เปลี่ยนชื่อแม่ทัพได้แล้วนะครับผมวิธีการก็อย่างที่ผมโชว์ให้ดูนะครับ แล้วก็จะมีการปรับให้สามารถมองเห็น ยู ไอ ต่างๆ ได้ดีขึ้นนะ ก็มีการแบบปรับ unit ให้เห็นง่ายขึ้น ปรับหลอดเลือดให้อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ดูง่ายๆ อืม แล้วก็มีการแจ้งเตือนว่า เออเมืองถูกโจมตี district ถูกโจมตี อะไรเงี้ยแมนเชสอย่างภาพที่เขาโชว์ให้ดูนี่ แล้วก็มี Trade Lanes นะครับ สามารถส่ง Merchant ได้ผ่าน Lanes เลยนะครับ เมื่อก่อนเราจะต้องลาก Merchant ไปเองใช่ไหม เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วนะ ก็เอา Merchant ไปผ่าน Trade Lane ส่งปุ๊บปั๊บได้เลย อย่างที่ขึ้น Insert ให้ดูนะครับ โอเค แล้วก็ตอนนี้มีในฟังก์ชัน Age Progress เนี่ย ตรงเนี้ยมุมซ้ายบนเนี่ย มันจะบอกแล้วว่า เออเหลืออีกกี่ turn กว่าจะถึง Crisis นะครับ อืม แบบมีการโชว์ให้เห็นง่ายขึ้นเนี่ยอย่างเงี้ย ยังไม่ได้ลองเล่นจริงกัน แล้วก็มีปุ่ม Restart ให้แล้วนะครับสำหรับแบบว่า เออ เปิด โอ้เกิดตรงนี้ไม่ชอบเลย ก็สามารถ gen map ใหม่ได้ เริ่มจุดเกิดใหม่ได้นะครับ ก็มี Natural Wonder อันใหม่นะครับ Mountain Everest ก็มีหลาย ๆ อย่างนะครับ แต่ก็เอ่ออันนี้จะเป็นรายละเอียดแล้วเนาะ ก็คือปรับ balance ใน Modern Age แล้วก็ปรับความเร็วในการเล่นอะไรอย่างนี้ เพิ่มผู้นำมีปรับ balance ของผู้นำใหม่ อันนี้ลองอ่านกันเองได้นะครับ ก็อันนี้คงไม่ลงรายละเอียดเนาะ วันนี้คงมาพูดคร่าวๆก่อน คือหลักๆ แล้วผมรู้สึกว่าเที่มันสำคัญเนี่ยคือ Quick Movement อะไรเงี้ยเราสามารถเล่นได้สนุกขึ้น แล้วก็การ gen map ใหม่แบบใหม่เนี่ยก็คล้ายๆ Civilization หก ซึ่งมันจะแบบมีความหลากหลายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ๋อ แล้วก็มันมี เอ่อแจ้งเตือนเรื่อง Treasure Fleet ด้วย แบบว่าเออทำไงเรา ถึงไม่มี Treasure Fleet เกิดขึ้นสักทีเนาะซึ่งเมื่อก่อนก่อนหน้านี้ผมทำคลิปบอกไปว่า แบบสิ่งที่เกมไม่บอกเราอะตอนนี้เกมมันบอกแล้วนะครับว่า เออเอ้ยคุณยังขาด Fishing Quay นะในเมืองนี้ คุณยังไม่ได้วิจัยอันนี้นะ มันบอกเราแล้วนะครับ ตอนนี้ อืม ผู้นำใหม่สำหรับคนที่ซื้อ ดี แอล ซี Crossroad อะไรเงี้ย ซื้ออารยธรรม เอ้ย มีอารยธรรมใหม่บัลแกเรียนะ ก็ลองดูนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้คงเล่าแค่นี้ ลาไปก่อน สวัสดีครับ